นี่ด้วยกาวเราก็ล็อกหัวเรียบร้อยแล้วนะ นี่ ล็อก แน่นตึ๊บ ความแน่นไม่ต้องกลัว ทีนี้พอเราขันน็อตเก็บแล้วเราก็ต้องเก็บด้วยตัวนี้น้ำยาตัวนี้ตัวที่ทำให้หัว underground โยก แล้วพอมันแข็งก็เหมือนเหมือนกาวของ underground เนี่ยละ เนี่ยตัวนี้จะเก็บเหมือนกัน นะปล่อย นี่ก็หนึบเลยทีนี้ นี่การเก็บและขันน็อต นี่ underground เราก็ประกอบเสร็จมาแล้วนะติด หนึบมาแล้ว ทีนี้เราก็มาใช้น็อต ใช้น็อตเนี่ยชัวร์ที่สุด กับสว่าน ยิงจาก ข้างบนลงข้างล่าง ใช้น็อตประมาณ สองเซนความยาว จะหนึบพอดีถ้าน็อตสั้นก็ไม่ดีนะ นี่ใช้อยู่ประมาณสองเซน นะ โอเค เหลือขัดเงาเก็บสีจบส่งกลับ
นะครับเดี๋ยววันจันทร์ก็จะไล่ส่งให้กันครบทุกคนนะครับเคลียร์ชุดนี้ออกไปก่อน นะ วันจันทร์ก็น่าจะได้ส่งทุกคู่ชุดนี้ออกหมดพร้อมกันหมดเลย ขอบคุณทุกๆคนครับช้าหน่อยแต่ชัวร์ และขอบตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จ นี่ไม่ใช่สีนะถ้าคนมองนึกว่าสีมันไม่ใช่สีนะ มันเป็นเทคนิคของการลงยาง